ธรรมะสั้นๆ ศีลเป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรม เป็นเปลือกหุ้มไข่ ทีนี้ ศีลนี่เป็นหลักสำคัญ เป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรม ผู้ปฏิบัติธรรม ที่จะให้สำเร็จมรรคผลนิพพาน กันจริงๆนั้น จะต้องมีศีลบริสุทธิ์ ด้วยกาย วาจา ต้องรักษากาย วาจา ของตนให้บริสุทธิ์สะอาดปราศจากโทษ อย่างต่ำศีลห้าข้อ นั่นแหละ ศีลห้าข้อ เป็นการตัดกรรมตัดเวร ศีลห้าข้อ เป็นการละสิ่งที่จะทำด้วย อำนาจของกิเลส คือศีลห้าข้อ ปรับพื้นฐานความเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์ เพราะว่า ผู้ที่จะได้สำเร็จมรรคผลนิพพานนี้ จะต้องมีศีลบริสุทธิ์ สมาธิ ปัญญา น่ะไม่สำคัญนะ อย่าไปเข้าใจว่าเป็นเรื่องสำคัญ ศีลต่างหากเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด กาย วาจา ของคนเรานี่เปรียบเหมือนเปลือกสำหรับหุ้มไข่ ส่วนใจ เปรียบเหมือนไข่แดง ซึ่งถูกเปลือกคือกาย วาจา หุ้มเอาไว้ ที่เรามาปฏิบัติกิจศาสนานี่ เพื่อจะ ให้เกิดคุณธรรม ให้เจริญงอกงามด้วยคุณธรรม คือศีล สมาธิ ปัญญา บริสุทธิ์บริบูรณ์นี่ เราจะต้องรักษา กาย วาจา ให้บริสุทธิ์สะอาด เมื่อกาย วาจา บริสุทธิ์สะอาดแล้ว เปลือกไข่ของเรามันไม่ร้าว ไม่มีรอยบุบ ไข่แดงซึ่งอยู่ภายในเปลือกหุ้ม เอาไปฟัก มันก็เป็นตัว ถ้าเปลือกมันบุบมีรอยร้าวเอาไปฟักเท่าไหร่ มันก็มีแต่เน่า ไม่เป็นตัว ประเดี๋ยวเขาก็เอาไปย่าง เป็นไข่ด้าน ย่างอยู่ที่บ้านพังโคนนู่น เพราะฉะนั้น ผู้มุ่งหวังที่จะปฏิบัติกิจพระศาสนา ให้ตัวเองเจริญรุ่งเรืองด้วยคุณธรรม ต้องมีศีลบริสุทธิ์ สะอาด ไม่ว่าคฤหัสถ์ ไม่ว่าแม่ขาวแม่ชี ไม่ว่าสามเณร ไม่ว่าทั้งภิกษุสงฆ์ เพราะฉะนั้น ศีลนี่ จึงเป็นหลักสำคัญ เพราะว่าศีลนี่ จะเป็นหลักประกันความปลอดภัย ในการประพฤติปฏิบัติธรรม โอวาทธรรม หลวงพ่อพุธฐานิโย คัดมาจากหนังสือ ฐานิยปูชา พุทธศักราช 2548 หน้าที่ 92 ถึง 93 ธรรมะ ธรรมทาน อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาสาธุ สาธุธรรม